อุ้ยมันไม่ได้อยู่ห้องมันมันอยู่ห้องนี้อุ้ยอุ้ย
นี่
เฮ้ยใครโดน
ใครโดน
เฮ้ยไม่เฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งตามมันวิ่งตามมันวิ่งตาม
เฮ้ยเปิดมาโดน
มันเอาหนูไปแล้วหนูมันขาขาด
อ่า
ใช่ใช่อุ้ยอุ้ยเชี่ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไรอะไรอะไร
อะไร
เอาดีๆอ๋อกระโดด
อะไร
อุ้ยมันปิดประตูแรงจังอะ
ได้กระโดดได้
พี่โดนพี่โดนพี่เจออะไรเอ้ย
เฮ้ยเอ้ยอะไรพี่พี่เฮ้ย
เฮ้ยอะไร อะไรอ่ะ
แล้วแล้วเราจะเปิดประตูยังไงเฮ้ยเฮียใครวะน่ะ
ผีวิวแชร์
พี่พี่พี่นำเลย
ไม่ใช่
ยูแชร์บอยด้วยว่ะ
แป๊บนึงเรา เขาชื่ออะไร เขาเขียนอะไรไว้ด้วยอ่ะ
โอ้ย อาซาเซลคือชื่อของซาตาน
อ๋อ
อัลซาเซลเหรอครับ
แป๊บนึงใครขังใครขังเอาผมออกไปเอาผมออกไป
เอา
เอาผมออกไปเดี๋ยวนี้
เฮ้ยมันหายไปอ๋อไม่
เอ้ยปิดสิ
เดี๋ยวมันพุ่งออกมาหรอก
อุ้ย
อุ้ยอะไรพี่ที
มันคนหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
อะไรทำไมประตูมันปิดอ่ะ
เอามันก็กดปิดนี่ไง
ไม่ใช่มันปิดแบบ
นี่เออ
เฮ้ยรุนแล้ว
ตึง ไปห้องไหนอ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพราะว่า
เฮ้ยอะไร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 
อะไร
ไฟ ไฟมันช็อตตรงนั้นนะไฟมันช็อตตรงนั้น
ดู
ตกใจหมดโอ้
ตอนนี้ผมเปิดไฟก่อน
เหี้ย
โอ้เลย
ไอ้เชยเอ้ยกูน่าจะไม่ได้ได้ไปไหนหรอก
เอ้ยต้องปิดไฟเล่นด้วยป่ะมันถึงจะได้ feel
ทางนี้ทางนี้
โอ้โห
โหปิดไฟเนี่ยมันจะมองเห็นอะไรเห็นนะเฮ้ยทุกคนเงียบๆเราฟังฟังเสียง
พี่ ใครค้าง
ไม่มีไม่มีไม่มี
อะไรวะ
เปิดแล้วเปิดแล้วอุ้ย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 
ไปแล้ว
เราหลอนกันเองอะตอนเนี้ย
ทำไมมันสีแดงอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นมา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 
โอ้โหห้องแม่งเอ้ย
อะไรเนี่ย ไปก่อนหน่อยไปก่อนหน่อยไปก่อนหน่อย
พี่ที
เฮ้ย
พี่ที
อุ้ย
อุ้ย เปิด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 
ใช่หายใจความ
เห็นกระจกไหมเห็นกระจกเปิดประตูทิ้งไว้นะทุกคนห้ามปิดเด็ดขาด
โอเคครับ
โอเคครับ
แล้วหยิบอาวุธมาไว้สักชิ้นหนึ่งกับตัวได้ไหม รู้สึกไม่ปลอดภัยเลย
อ่า
แป๊บนึงแล้วหมอหมอปลาถืออะไรด้วยตรงข้างขวา
อุ้ยอุ้ยสาวอุ้ยสาวรูปนี้มีสาว
อะ ไอ้สาวเอออย่างนี้ดิโอ้โ
โอ้โ
นี่หมอ
ห
ห
แคทปะเนี่ย
ฮะ
ไงวะ
เราเราทำสเต็ปหนังผีไหมคือเราแบบแยกกัน
อย่าเลย
พี่ไปดิพี่ไปเลยเดี๋ยวผมอยู่ด้วยกันสามคน
พี่ ต้นกัญชาที่ปลูกที่เมืองก็อตแฮมอะ
อุ้ยมีทางลงครับ
เนี่ย อ๋อก็ทำตันเขาปลูกกัญชานี่เออ
ใช่
เฮ้ยนี่ไงผลผลิตใกล้ดีแล้ว
อ่า เฮ้ยพี่นี่ไง
เออนี่แหละเก็บจานข้าวไปอ่ากล่องพยาบาลเราอย่าเพิ่งเก็บนะ
ได้ครับ
โหนี่ไงเก็บการค้าก่อนเนาะ
เออเก็บจานข้าวเก็บจานข้าว
เฮ้ยนี่ไงฟิวฟิวฟิว
เฮ้ยเก็บฟิวเก็บฟิวเออ
โอเคเรามีอาวุธกัน
มันเก็บได้คนละหนึ่งอย่างใช่ไหม
ใช่
ถือ
ใช่
ครับใช่
กล้องมา
โอเคเดี๋ยวเรา
เฮ้ยตรงนี้มีทางลงห้องใต้ดินแล้วเนี่ยที่บอกหรือเปล่า
อ่า เราเอาไปเอาของไปกองที่ห้องใต้ดินนี่คือสิ่งที่เราต้องทำ
ตรงไหน
เฮ้ยเฮ้ยรอรอทุกคนหน่อย
เนี่ยเหรอ อ๋อพี่มาแล้วมาแล้ว
วิ่งไปไหนกัน
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
อะไร
เสียงลมผ่านหูเมื่อกี้บุ๊บบุ๊บตกใจ
เดี๋ยวอันนี้มันทางที่เรามาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
่
เอ้ยนี่ทางที่เรามาไม่ใช่เหรอวะ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเถียงอีก
ไอ้ปานีเกิดการเรียนรู้
อืม
นี่เห็นไหม มันไม่มีโครงกระดูกตรงนี้คนละทางกันเลย
เออว่ะ เออว่ะใช่คนละทาง
อันนี้อะไรอ่ะ
พี่ไปก่อนเลย
เปิดดิ
ไปได้ไหม ไม่ได้ไม่ให้ออก
ต้องไปหากุญแจต้องไปหากุญแจอีก
อุ้ยเฮ้ยนี่นี่พี่มีบันทึก
ไหนไหนบันทึก
มันทึกหมอแคทอ่ะ
ใช่หมอแคทบันทึกไว้ว่าการบำบัดด้วยการช็อตไฟฟ้า
เฮ้ยหมดเคดีกว่าอ่าน
อุ้ย
ของมอลลี่เนี่ยดำเนินไปด้วยดีเธอให้ความร่วมมือและตอบสนองมากขึ้น
ถังถังอะไรอ่ะ
ตอนนี้เธอใช้
นุ้ย
อุ้ย
โอ้ยอะไร โอ้
หนู หนูวิ่งไป
แล้วจะไปคว่ำมันทำไมเล่าคว่ำหนูแตกตื่น
ไม่รู้อ่ะ มีแบตเตอรี่ด้วยอ่ะไฟฉายมีแบตหมดด้วยเหรอ
นี่ไงนี่ไง วันนี้ผู้ดูแลของเรา
อ๋อ
ไม่แน่ใจ
ไฟฉายนีออนเอาไว้กันผี
ได้
อ๋อต้องใช้ไหมครับ
ใช้ดิ
ใช้ดิ
หมอแคทต้อง
เอาไว้กันผี
ใช้เลยเหรอ
ขอให้ผู้
อุ้ย
ใช้เลยเหรอ
ดูแล ดูแลมาเพิ่มเครื่องอิเล็กทรอนิกส์
อ่ะโอเค
เสร็จยังปะนี่
มันไม่เห็นนีออน
ที่ห้องเด็ก
อุ้ย
เลยอ่ะ
มันห้องเชือด
ห้องเชือด
ห้องโอ้โหห้อง
โอ
อุ้ย้
เชือด
ยไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ย
ห้องเชือดกาแล็กซี่วะเนี่ย
อุ้ยได้ยินเสียงแล้วอ่ะไม่เอาอ่ะ
ห้องเชือดกาแล็กซี่วะเนี่ยเฮ้ยโหลดผีโหลดผีมันแหลกมันแหลก
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยมาโหลดผีมาโหลดผี
<laughs> ทุกคนระแวงไปเองทุกคนระแวงไปเอง
พี่มาโหลดผี
มันแหลกมันแหลกเมื่อกี้ว่าโหลดผี
เมื่อคืนนี้ผู้ป่วยถึง
เออหมอหมอแคทว่าไงหมอแคทว่าไง
คือหมอแคทบันทึกไว้ว่านะ เมื่อคืนนี้ผู้ป่วยรวมถึงผู้คุมหลายคนได้ยินเสียงสวดมนต์แปลกๆออกมาจากห้องของมอลลี่แล้วก็หายตัวไป แล้วก็พบหนูจำนวนมากในห้องของเธอเธอกรีดร้องและตะกุยกรงเล็บใส่กัน
อืม
มีสัญลักษณ์แปลก
อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงมันนอนอยู่มันนอนอยู่มันนอนอ้ยู่
โอ ยเหี้ย
ๆใคร หมอแคทเหรอ
มันนอนอยู่ มอลลี่มอลลี่
เนี่ยมอลลี่โอ
โอ้ชิ
อู้เชิต
้ยเช
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปปลุกมันอย่าเพิ่งไปปลุกมัน
ี่ย อย่าไปปลุกมันนะเว้ยเราเราเอ้ยมันขยับ
อุ้ย สีขาวสีขาว อุ้ยตกใจ
มันขยับอยู่มันขยับอยู่
มีฟิวตรงนี้มีฟิวตรงนี้
quest ที่เรากำลังทำอยู่คือเราต้องเอาฟิวใส่ปุ๊บแล้วก็จะปลุกผีขึ้นมา
อีนี่เนี่ยนะแล้วปลุก
อ๋อ
เออ
มันทำไมอ่ะ
เราปลุกมันขึ้นมาและอีเนี่ยเหมือนมันชอบหนูเว้ยเออเราแบบเหมือนเผาเผาหนูให้มันอ่ะเออ
มันก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะผมว่า
อ่ะมึงเล่นเลย
เหรอ
ไปบนนั้นทำไม
<laughs> มึงเล่นเลย
คือเราบูชาผู้หญิงคนนี้ใช่ไหม
อ่ะ ดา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 
เกมนี้มันเล่นได้กี่คนวะ
ฮะ
เกมนี้เล่นได้กี่คน
เรา สี่คนเนี่ย
สี่สี่คนนะ
อ๋อสี่เองเหรอ
ดูสภาพแล้วเราน่าจะใช้สักสิบ
เออ พี่ว่างั้นแหละ
ยกมาทางก็อตแทมตันแล้วแบบมาดิ กูจะบูทลมใส่มึง
ก็ไม่เท่าไหร่นะ
บูดลม
<laughs>
บูดลม
เนี่ยสีขาวด้วยเนี่ยพี่
อะไรสีขาวเกงในเห
เกงในอ่ะ
ฮะ
รอ
เออ
ไหนมันใส่ฟิวตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยไหนไหนไหนดูหน่อยดูหน่อย้
โอ้แม่งเอ ยโอ
อัน้นี้คืออะไร
ย
เฮ้ยป่านนี้ตกใจหมด เฮ้ยใส่แล้วเนี่ยใส่แล้วนะ
เอ้า
เฮ้ยใส่ฟิวแล้วเหรอ
เอ้า
เอ้าไม่รู้อ่ะ
พอไหมทุกคนหลังจากนี้ถ้ากดปุ่มแม้แต่ปุ่มเดียวอ่ะ
เนี่ยเหรอ
โอ๊ยอะไรไอ้เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เป็นอะไรเป็นอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยฮะเฮ้ย
อุ้ยโทษทีโทษที
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เปิดไฟฉายไม่ได้
เฮ้ย what the fuck
พี่ทีพี่อยู่ไหน
ย่อกันเลย
เฮ้ยไม่ไหวแล้ว
ไม่รู้
นี่เห็นหัวขาวอะเอ้ย
โอ้นี่นี่
โอเคหมดเอ้ยสว่างขึ้นเนอะเท่าเอามึงไปไหน
พี่
แป๊บนึงอีนั่นไปไหนแล้ว
มอลลี่ไปแล้วอ่ะมันทิ้งกระดูกไว้อันเดียวนะ
ตายหาอะไรไงนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องเอาหนูมา
เอาเลย
มาวางไว้ตรงเตียงเนี่ยแล้วเราก็ช็อตหนู
ไม่คือตอนนี้ผมไม่สนแล้วผมหาที่ตรงไหนที่มันเข้าไปในตู้ได้อะตอนนี้
แล้วคันโยกนี่คืออะไรคันโยกนี่คืออะไรไม่มีฟิ
อ่าตอนนี้
ไม่คือ
วแล้วอ่ะ
เราจะเราจะหลบมันยังไงดีกว่ามันมีตรงไหนหลบได้บ้างอะ
โอ้ย คือเกมเนี้ยไม่มีที่หลบมีแค่ว่าถ้ามันร้องขึ้นมาน่ะเราต้องพยายามแบบปิดไฟแล้วหลบมุม
ครับ ถอย
เฮ้ยพี่นี่จริงด้วยกุญแจมาเลยเนี่ย
ไหนอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
เออวะ
เออนี่ได้กุญแจมาดอกหนึ่ง
ลงมา
ไม่ได้ยินเสียงคนพูดนะ
เฮ้ยมีคนได้กุญแจแคนทีนด้วยอ่ะไปดิปะ
ไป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 ดูไปดูแต่ละห้อง
ฉันเอง
กุญแจที่เป็นน้ำยาสระผมอะนะ
ไม่ใช่นั่นกระแจ
นั่นมันแพนทีน
อุ้ย
อุ้ย
อะไรเฮ้ยส่องไฟส่องไฟม่วงใส่มันไอตัวเนี้ยส่องไฟม่วงใส่มัน
เปิดได้
ไอ้ม่วงกดตัวอะไรพี่
เออขี้ขวาขี้ขวา
<coughs>
เผามันเผามัน
ผมส่องใส่พระอานนท์
เออเผามันเ
บาย
ตายไปดิมึงเอ้ยก็
บ
ออ
ตายได้นี่หว่าไอ้กระจอกโถ่
ายดี
เออผีก็ลง
มันมันตายได้แค่ตัวเล็กนะถ้าเป็นตัวใหญ่อะผีมอลลี่อะจะตายไม่ได้
ตายหาแล้ว
วิวแชร์บอยเฮ้ยห้องนี้หรือเปล่าห้องนี้หรือเปล่า
เจอจี่เข้าไปตาย
นี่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 ห้องนี้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอกันด้วยดิ
หาย <laughs>
หมูเฮาไป
ปะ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 
สะดอกกร
อีมอลลี่อยู่ไหน
เออนี่เอ้ยนี่คุณเออเนี่ย
เฮ้ยเอาวะ
เอ้ยนี่ถังหนูเฮ้ยอะไรอะไรอะไร
ห้องครัว อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยหนูหนู
เฮ้ยเฮ้ย
นี่นี่หนูหนูหนูวาง
หนู
ไหนหนู
วาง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 ถ้วยวางถ้วยเนี่ยเนี่ยแล้วแล้วแล้วรอ
จับจับจับ
เร็วๆ
เดี๋ยว
จับได้ไหม
เร็ว
อย่าจับอย่าจับอย่างนั้นเราต้องค่อยๆเราต้องวางถ้วยนี่นี่หนูมันจะไปกินกินที่ถ้วยเห็นไหม
เฮ้ยคนน่ารัก
นี่ นี่ไงนี่ไงถังขยะนี่ไงความปุ๊บนี่
อ่าพอมันกินปุ๊บเราก็หยิบหนูอ่านั่นแหละเราเราหยิบกันคนละตัวก่อนหยิบกันคนละตัวเราต้องหยิบกันคนละตัวเพื่อที่จะไปไปเผาทีเดียว
เราต้องมองหาหนูก่อนใช่ไหม
ใช่เราต้องมองหาดูก่อน
อืม
อุ้ยเนี่ยมีฟิวส์สองอันใครก็ได้เก็บไปหน่อย
มีหนูอะหยิบหนูมาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยหนูหนู
เฮ้ยหนูหนูหนูไหนไหนหนูไหนหนู
ตกใจหมด นี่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 ผมผมดักมาแล้วดัก
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าไปดักอย่าไปดักเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปวางอาหารนี่ไงมันจะมากินมันจะมากิน
นี่นี่
แป๊บนึงอันนี้อะไรอ่ะเป็นไส้ไส้
มันคืออ่าแบตแบตไฟฉายแบตไฟฉาย
อืม
ไส้ไส้สมองสมอง
อ่านไปฉายตากบ
ใครเก็บหนูอะพี่
อ่าพี่เก็บหนูเรียบร้อย
โฮลี่ชิตนี่
จริงจริง
อ่ะ
คือ
ใครที่ถืออาหารมาตอนเนี้ย
ผมผมถือหนูละ
โอเคมีเรามีหนูสองตัวแล้วใช่ไหม <laughs> ยกหนูทำไมล่ะ
เดี๋ยวทำไม
ริวปาร์คถืออะไรอยู่ตอนนี้
ผมกำลังกินมาม่าอยู่
โอ้ย
โอ้ เวลานี้เนี่ยนะ
จำไว้นะทุกคน
อืม
ถ้าเกิดว่าอีมอลลี่มันคลั่งขึ้นมามันจะตามหาตัวเรามันจะลากคอเราหนึ่งคนอ่า
เราต้องไปช่วยใช่ไหม
หลังจากที่เราเผาหนูเสร็จปุ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อรูปปั้น
หลังจากที่เราเผาหนูเสร็จเราต้องหาที่หลบแล้วก็ปิดไฟนะเข้าใจไหม
โอเคครับ
อ๋อใช่
นี่เพิ่งบอกขอขอซดมาม่าก่อนแป๊บนึง
แล้วเราจะหลบตรงไหนอ่ะไม่มีตู้ไม่ใช่หรอ
โอ้โหโคตรไวชิบหายเลยพี่
เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยหลบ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 ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
ใช่แล้วกินแล้วผมกินอันนี้อยู่
ปิดไฟ ปิดไฟปิดไฟ
กินอันนี้อยู่โอ้ยอยู่ไหนกันเนี่ย
หลบอยู่หลบอยู่
ตัวใครตัวมันดิไม่ไม่รู้ตัวใครตัวมัน
อ่า
เฮ้ย
ได้ยินได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม
ใจเย็นเลยพี่
มากูจริงกูมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย
เชื่อ
เออเราลองเล่น
โอ้ยเสียงเสียงข้างหูเลย
เออเสียงไม่ข้างหูเลย
เอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
จะเปิดไฟก็บอกน้อย
มันไป แล้ว
ไปแล้วมั้งไปแล้ว
ไปแล้วเหรอโอเค
รู้ได้ไงมันไปแล้ว
ไปแล้วอะไรเสียงยังอยู่อยู่เลย อุ้ยมาแล้วมาแล้วปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
ปิดตัวไหนปิดตัวไหนปิด
เอ็มก็เอ็ม อยู่ในสุดผมอยู่ในสุดผมอยู่
ช่วยด้วย
ไอ้เหี้ย
ในสุด
ช่วยด้วย
มันล่าเราอยู่มัน
ช่วยด้วย
มันล่าเราอยู่มันล่าเราอยู่
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยอะไรปาร์คอยู่ไหน
อยู่หลบอยู่หลังรูปปั้นนะที่ปานี้ตกใจ
หลบหลบไปก่อนหลบไปก่อนหลบไปก่อน
มึงเสียงมัน
อุ้ย
โอ้ยกลับมาแล้วไงโอ้ยตกใจ
หลบ
ปิดไฟปิดไฟ
ปิดไฟสิวะ
แล้วปิดโอ้ลืมลืม เหนื่อยว่ะ
เชี่ย
เราเหลืออะไรเหลือใส่หนู
อืม
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
พร้อมยังพร้อมยัง โอ้ยยัง
ไม่ต้องเปิดไฟไม่ต้องเปิดไฟไม่ต้องเปิดไฟ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ปิดปิดเปิดทำไมเปิดทำไมจะเปิดทำไม
มาแล้ว วิ่งวิ่ง
จะเปิดทำไม
วิ่งวิ่ง วิ่ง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  ใส่หนูพี่ใส่หนูแล้วกดกันโยกกดกันโยก วิ่งวิ่งวิ่งมันวิ่งตามมันวิ่งตามมันวิ่งตาม
เฮ้ยเปิดมาดอก แล้วใครปิดประตูอัดหน้า
พี่อยู่ไหน
เฮ้ยมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วรอรอมันเดินออกไปรอมันเดินไป
อ้ายเหนื่อย
แค่ว่าผมไม่โดนเลยเลยตอนเนี้ย
โอ้ยเฮ้ยเอ
มัน้สักเท่าไหร่ฮะมัน
ย
อันนี้คือมันไม่ทำอะไรใช่ไหม
สักเท่าไหร่
ไม่รู้ว่ะ
ใช่
พี่ไม่แน่ใจอะไรเลย
มาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยมันไม่ทำอะไรจริงเหรอ
เออมันไม่ทำอะไรก็อุ้ยมันทำแล้วพี่
อุ้ย
อุ้ยมันทำแล้ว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 ไอ้ยายไอ้ยายเฮ้ยเฮ้ย
อยู่ทำไมล่ะอยู่ทำไมล่ะไปดิไปดิไปดิ
พี่ผมช็อตมันอยู่ผมช็อตมันอยู่
กดคันโยกนะกดเลย สวย
ช็อตแล้ว
ไปตอนละใครอยู่ก็อยู่ละไปละ
เรียบร้อย
โหพี่ดี
ปิดไฟด้วยปิดไฟด้วย
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
โอ้ย พี่ดูดูไอ้นี่ดิ
เหมือนเป็นคนชวนเล่นไฮโลอะ
ดูไอ้นี่
อะไร
ไม่ได้ยินนะ
งั้นเราใส่ที่อยู่ตรงนี้ให้หมดก่อนไหมแล้วค่อยค่อยขึ้นไปหา
ไม่ประเด็นคือเราต้องมีหนูก่อนเนี่ยเราต้องเอาไปล่อหนูมาทีละตัว
ดีพี่
ต้องขึ้นไปหาหนูอยู่ดีอ่ะ
ใช่เราต้องขึ้นไปหาหนูอยู่ดี
แล้วประเด็นคือ มันมันก็ยืนย่องย่องอยู่ข้างบนนะ
ขอขย่องนะทุกคนนะใจเย็น มึงเป็นเฮียอะไรหอบหืดอะไรเงี้ยเลย
เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
ตอนปิดไฟปิดไฟแล้วซ่อนปิดไฟแล้วซ่อน
ซ่อนแล้ว
ปิดไฟด้วย
อ๋อเดี๋ยวได้สว่าง มันเลิกหันแล้วพี่
ใช่เหรอวะ
ผมไม่ได้ยินเสียงมันแล้วอะ
พี่ยังได้ยิน
โอ้นี้ได้ยินข้างหูเลยนะ
ได้ยิน
อ๋อเออผมอยู่ข้างล่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าบอกนะมันว้าร์ปมาหลังผมนะ
เอ๊ะมันอยู่ห้องบนหรือเปล่า อุ้ยมันไม่ได้อยู่ห้องบนมันอยู่ห้องนี้อุ้ยอุ้ย
นี่
เฮ้ยใครโดน
ใครโดน
เฮ้ยไม่
พี่เด ไม่
ไปแล้ว
ไหน
มาช่วยแล้ว
อยู่ไหนแล้วช่วยยังไงอะ
เราต้องเอากล่องพยาบาลหยิบกล่องพยาบาลไปช่วยหยิบกล่องพยาบาลไปช่วย
ปล่อยเพื่อนฉัน ไว้คนแก่
เชื่อเชื่อ
ป้าเป็นไง
เนี่ย
อุ้ย นี่ผมโยนหูฟังทิ้งได้ยินไหมได้ยินไหม
ดี
ช่วยดูบ้าง
ได้ยินไหม
ดูฟังทิ้ง
ผมไปเอากล่องพยาบาลช่วยพี่เองพี่
เนี่ย อันนี้คือถ้ามันล่าเราได้คนหนึ่งปุ๊บมันก็จะกลับสู่สภาพจำศีลอยู่ตอนนี้อุ้ย
กลับมาเลย
อุ้ย จำศีลหลังสบายแล้ว จำศีล
ส่องไฟส่องไฟส่องไฟมาดิมาดิแน่จริงก็มาดิ
จำศีลอะไรอ่ะ
พี่ พี่อยู่กับผมใช่ไหม บอกฉันทีว่าเธออยู่กับฉัน
Help Help
ขึ้นมา
เอากูเอาตัวเองยังไม่รอดเลยปั๊กเดี๋ยวก่อน
บีขึ้นมาเอออุ้ยอุ้ยมันขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้นมา
Help
เอา slow slow ให้เรา slow ให้เราวิ่ง
จีจีจี slow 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 ยิง buff slow หน่อยยิง buff slow หน่อยเร็ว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 ผมมีของเอาพยาบาลมาแล้ว
เฮ้ยปากปาก
ไม่ถ้าตามันแดง
เฮ้ยจะโล
เรียบร้อย ไป
บล็อกมันบล็อก พี่เราต้องหยิบกล่องพยาบาล
ไปหยิบของพยาบาลเนี่ย เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าทุกคนทุกคนคานมาคานมาที่ห้องห้องห้องไฟเลย
เออใช่ใช่
คานมาห้องใต้ดินดีกว่าเรามันไม่ตีคนมันไม่ซ้ำศพเว้ย
โอ้
เออมันไม่
เฮ้ยมันมีมารยาทอยู่
มันไม่ซ้ำศพเราเราให้ทุกคนคานมา ที่ห้องชีวานไปไหนแล้วชีวานสติหลุดแล้วเหรอ
ในห้องนะไม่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 ผมกำลังวิ่งไป
เมื่อกี้ผมโยนหูฟังทิ้งไม่ไหวว่ะ
ยังแม่ง jump scare เต็มหน้าเลยวีน